เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราได้เอา ID ของน้องเจ้าใจมาเล่นครับซึ่ง ID นี้เนี่ยเป็น ID ของลูก clan พี่เองนะครับผมเลดี้สาวสวยใน clan เรานะฮะที่พี่เอา ID นี้มาเนี่ยเพราะว่าวันนี้เราจะเอา ID นี้เนี่ยไปเกรียนเหล่าผู้ชายในโหมดฟรีสไตล์กันครับเขาอาจจะขอเราเข้าตี้นะฮะพอเข้าตี้ไปแล้วเนี่ยพี่จะเปิดไมค์ทำเสียงกระเทยใส่เขาครับแล้วเรามาดูซิว่าปฏิกิริยาของผู้ชายเหล่านั้นนะครับผมจะเป็นอย่างไรนะฮะโอเคมารับชมกันเลย หน้าที่ในโหมดโซนฟรีสไตล์เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากครับเราแต่งตัวผู้หญิงแล้วเราชื่อเป็นผู้หญิงเนี่ยเราแค่ไปยืนอ่อยครับผมยืนอ่อยฮะยืนอ่อยบอกเลยว่าแป๊บเดียวครับผมก็จะมีคนเข้ามาม่อเราแน่นอนครับมีผู้หญิงคู่แข่งอยู่หนึ่งคนนะฮะ เนี่ยต้องเชิดนะครับผมนั่งนะทำตัวเป็นไฮโซเข้าไว้ครับเฮ้ย เดี๋ยวมันก็มีคนมาเดี๋ยวก็มีคนมาเดี๋ยวก็มีผู้ชายมาหาเราเชื่อดินะฮะ มาแล้ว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  แม่ให้หัวใจมาแบบนี้เอาคืนไปครับผม เฮ้ย ดู เขาจะคุยอะไรกับเรานะครับมาดูซิว่าเขาจะคุยอะไรกับเรานะฮะเฮ้ยมึงไม่คิดจะพิมพ์อะไรเหรอ ดูซิว่าชื่ออะไรครับโอ้ ชื่อจีชื่อจีชื่อจีค่ะนี่ชื่อจีค่ะอุ้ย <laughs> เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่มันจะพิมพ์อะไรต่อฮะ อายุเท่าไหร่เหรอเจ้าใจนี่น่าจะ17นะครับผม17นะฮะ17อ้าวนี่บอก17นี่กูแก่ไปหรือว่าเด็กไปวะโหน้องจีขายไม่ออกว่ะดูท่าแล้วเนี่ยน่าจะขายไม่ออกนะฮะโหดูฮะมันไปจีบคนอื่นครับผมทุกคนครับมันไปจีบคนอื่นต่อหน้าต่อตาพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มหาใหม่แล้วกันนะครับผมตอนนี้คนเริ่มมาแล้วนะฮะดูสิว่าจะมีใครมาบ้างเราต้องมายืนอ่อยเหมือนเดิมครับยืนอ่อยฮะนั่งอ่อยนั่งอ่อย ดูสิว่าจะมีผู้ชายคนไหนหลงทางมาหาเราหรือเปล่าไม่มีใครสนใจจะมาม่อเราเลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ย บ้าไปแล้วน่ะ เอาเลยครับผม ดูสิว่ารอบนี้จะมีใครมาติดกับเราบ้างนะฮะ เฮ้ยมีเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ งั้นเอาท่านี้แล้วกัน เฮ้ยมีเหมือนกันว่ะเฮ้ยงั้นเอาหัวใจไป นี่ไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว โหมีทุกท่วงท่าทุกลีลาเลยจริงๆนะเนี่ยคนคนนี้เนี่ยดูสิว่าใครจะเป็นคนชวนคุยคนแรกนะครับตอนนี้มีหนุ่มสองคนกำลังรายล้อมเรานะฮะเอ้ามีการหวงครับเอ้ยมันหวงเรามันหวงเราเฮ้ยตอนนี้มีผู้ชายกำลังแย่งพี่นะครับผมตอนนี้มีผู้ชายกำลังแย่งพี่นะฮะ โหดจังเลยชอบ โหดจังเลยชอบ เอาห่วงแล้วห่วงแล้วเกิดอาการห่วงแล้วฮะเกิดอาการห่วงขึ้นมาแล้วอ่ะ แล้วผู้ชายจะตีกันแย่งพี่ทุกคนฮะ ผู้ชายเขาจะตีกันแย่งพี่ว่ะไอ้นี่คิดว่าเราเป็นผู้หญิงจริงละ เอาจะพากูไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยมึงจะพากูไปไหนเนี่ย เล่นตูดกันละเล่นตูดกันละ ลองเล่นตัวดูนะฮะมานี่เป็นผัวกูเหรอ นะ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 คิดว่ากูเป็นผู้หญิงเต็มเปาเลยเว้ยเฮ้ย เป็นผู้หญิงอะมันต้องเล่นตัว เราจะไปตามผู้ชายไม่ได้เดี๋ยวมันก็มาหาเราเองเดี๋ยวลงมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็มาหาเราเองเป็นผู้หญิงก็ต้องเล่นตัวนะครับผู้หญิงเขาไม่วิ่งตามผู้ชายนะครับผมมีแต่ผู้ชายวิ่งตามผู้หญิงครับสงสัยจะดูหนังมากไปนะไอ้หมอนั่นเนี่ยไปยืนเป็นพระเอก MV ละ
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
ยืนนิ่งเป็นพระเอก MV ไปได้นะ โอ้ยกูใส่เพลงให้ดีไหมวะเนี่ยไม่ยอมออกมาเลยอ่ะดูดิมอบหัวใจให้เลยไม่มาง้อใช่ไหม ไม่มาง้อใช่ไหม มาคนเดียว มาคนเดียวทำไมจะพาเขาไปไหนเหรอ กลับกับพี่ไม่หนูเฮ้ย โดนกูแน่ ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ ชื่อจี ใช่ ใช่ งั้นจีบโอเคงั้นจีบแน่ใจนะ <laughs> อายุล่ะอุ้ยอายุตามหาอายุแล้วเว้ย17ต้องดูนะครับว่าเขาจะชวนเราไปเล่นหรือเปล่านะครับ เขา18แม่มีเขา18ด้วยนะอ๋อ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ถ้ามึงชวนกูไปเล่นแล้วก็มึงเจอกูแน่ จีจีเฮ้ยไม่รู้ซะแล้ว <laughs> ไม่รู้ซะแล้วว่ามึงคุยกับผู้ชายอยู่ ไอ้เต้านี่มันคืออะไรวะ ไอ้เต้าความรักคืออะไรอ่ะตอนนี้ผมรอคอยนะว่าเฮ้ยเขาจะอาจจะชวนเฮ้ยไปเล่นด้วยกันไหมอะไรแบบนี้นะครับเฮ้ยเล่นตัววะเหี้ยเป็นผู้ชายอยากจะจีบผู้หญิงอ่ะจะเชิญไปเล่นก็เชิญเลยมีเฟซหรือไลน์ป่ะเฮ้ยมันของ่ายไปไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ <laughs> ต้องไม่ให้ก่อนนะ การที่เราจะขยับความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเล่นกันก่อน การที่เราจะขยับความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเล่นกันก่อนนะ มันง่ายไปมันง่ายไป ไม่ได้ <laughs> ดูซิว่าความอดทนมันจะมีมากสักแค่ไหนนะฮะผมขอหน่อยก็ไม่ให้ไง ความอดทนมันจะมีมากสักแค่ไหนนะฮะมาดูกัน แม่ <laughs> อยากได้สัสๆเลยเนี่ยอยากโคตรอยากได้ดูดิ อย่าดื้อสิมันผัวกูเหรอจะจีบผู้หญิงไงมันต้องความสัมพันธ์นะเริ่มแรกมันต้องจากการชวนเล่นเกมฟังเสียงกันก่อนนะครับจู่ๆจะมาขอเฟซขอไลน์นี่มัน ง่ายไป คนอะไรใจร้ายก็แน่นอนอ่ะผู้หญิงง่ายมันก็ง่ายเกินไปดิ ใครก็จะมาง่ายๆกันเลยครับผมไม่มีทาง จะว่าไปตอนนี้ก็เหลืออยู่2คนแล้วเนี่ย <laughs> ไปแล้วนะ บายบายเสร็จปุ๊บก็ ให้หัวใจไป1ทีนะครับผมแล้วก็กดออกปุ๊บ โอ้โหทุกคนครับ ID เจ้าใจขายไม่ออกเลยฮะไม่มีผู้ชายคนไหนชวนเล่นเลยอะทุกคนคิดดูดิมีแต่คนหนีอะฮะโอ้น้องเจ้าใจครับ ID ของน้องนี่ขายไม่ออกแล้วเนี่ย จริงๆนะฮะคงต้องจบคลิปแบบว่าไม่ได้เกรียนใครแล้วล่ะครับสู้ ID ผมก็ไม่ได้ ID ผมมันยังมีโอกาสได้เกรียนนะ ID เจ้าใจไม่ได้เกรียนเลยอะเซ็งเลยอะเอาละครับผมจะชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้ก็น่าผิดหวังครับบ๊ายบายครับผม เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งรับชมคลิปเสร็จนะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะท้ายคลิปเนี่ยพี่มีเว็บดีๆมานำเสนอครับผมนั่นคือเว็บ Playzone สำหรับเว็บนี้นะฮะพี่ว่าน้องๆหลายคนต้องชอบและเลือกที่จะมาใช้บริการแน่นอนครับเพราะว่ามันสะดวกสบายในหลายๆอย่างนะครับผมซึ่งสำหรับเว็บนี้นะฮะจะมีทั้งการซื้อขายนะครับบัตรเติมเกมสุ่มของรางวัลวิธีเติมเกมคุ้มๆนะฮะเติมเงินมือถือเติมเกมมือถือนะฮะ ID เกมออนไลน์มีขายนะครับไอเทมโค้ดเกมและสินค้า IT ครับเราอยากได้อะไรอยากทำอะไรเนี่ยเราก็แค่กดเข้าไปครับแต่สำหรับคลิปนี้นะฮะพี่จะมาแนะนำหลักๆนะครับผม 2-3 อย่างครับซึ่งพี่บอกเลยว่ามันคุ้มสำหรับน้องๆแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นเราต้องกดเข้าสู่ระบบก่อนครับตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าสู่ระบบผ่านทาง Facebook ครับ โอเคและตอนนี้พี่ก็ล็อกอินผ่านทาง Facebook เสร็จแล้วนะครับอันดับต่อมาเติม point ครับผมเติม point ก็มากดตรงนี้เลยนะครับเติมเงินนะฮะปึ๊บซึ่งการเติมทุกวันนี้มีการเติมหลายอย่างนะฮะทั้งจะเป็น True Money True Wallet นะครับผมผ่านทางธนาคารหลายธนาคารเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยพี่ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเติมผ่านทาง True Wallet นะฮะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเติมทางด้านของ True Wallet แล้วกันนะครับเอาเลยครับผมเมื่อเรากดมาที่ True Wallet นะฮะดูวิธีการเติมอันดับแรกนะฮะให้เราโอนตังไปที่เบอร์ Wallet เบอร์นี้ครับเราจะเติมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะฮะโอเคเดี๋ยวพี่ขอโอนตังไปสัก150วอลแล้วกันนะครับผมโอเคเมื่อเราโอนเสร็จแล้วนะฮะให้เราเอาเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่พี่ขึ้นให้เห็นเนี่ยนะฮะมากรอกใส่ตรงนี้ครับเมื่อกรอกเสร็จนะครับผมกดยืนยันครับปึ๊บ โอเคทำรายการสำเร็จแล้วนะครับผมเมื่อทำรายการสำเร็จแล้วนะฮะให้เรามาดูตรงนี้ครับ point คงเหลือนะฮะตอนนี้มีอยู่150 บาทครับที่เราเติมไปเมื่อกี้นะฮะโอเคกดไปที่หน้าแรกครับขั้นตอนต่อไปนะฮะสิ่งที่พี่จะบอกว่าเจ้าเว็บนี้มันคุ้มยังไงใช่ไหมครับเมื่อเรามาใช้บริการเว็บนี้นะครับผมหากเราอยากเติมเกมนะฮะแล้วเราไม่อยากเดินไปเซเว่นหรือว่ากด True Money ซื้อบัตร Garena หรือว่าไปเติมตามพวกเพจที่เขารับเติมเกมอะไรแบบเนี้ยเราสามารถมาใช้บริการในเว็บนี้ได้ครับเราสามารถกดมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมเติมเกมมือถือนะฮะกดปุ๊บมันมีอยู่ระหว่าง2เกมนะฮะคือ ROV และเกม Free Fire ครับสำหรับพี่พี่คงเติมเกม Free Fire นะฮะกดปุ๊บโอเคก็จะมีหลายราคาให้เราเลือกนะครับผมระหว่างราคาตั้งแต่20 บาทนะครับผมเราอยากเติมเท่าไหร่เนี่ยผมเราก็กดเติมได้เลยนะครับสำหรับพี่เดี๋ยวพี่จะเติมให้ดูนะฮะพี่จะเติมไปทางด้านของ61เพชรนะฮะบวกโบนัส7เพชรนะครับตอนนี้ตัวละครพี่มีอยู่7เพชรนะครับผมเดี๋ยวพี่กดเติมเลยกดปุ๊บใช้20เครดิตนะฮะโอเคแสดงว่า61เพชรเนี่ยใช้เงิน20 บาทนะครับโอเคเงิน20 บาทกดเติมปุ๊บโปรดรอสักครู่ทำรายการสำเร็จแล้วนะฮะและตอนนี้ในเกมตัวละครของพี่ก็มีเพชรอยู่75เพชรแล้วครับคุ้มนะฮะ300เพชรเติมไป100บาทนะครับผม300เพชรเติม100บาทได้โบนัสอีก32เพชรนะฮะ 1,600 เพชร500 บาทนะครับเนี่ยสะดวกสบายครับทุกคนครับถ้าใช้บริการเว็บนี้บอกเลยว่าสะดวกสบายทางด้านของการเติมเพชรแน่นอนฮะและยังมีอีกอย่างหนึ่งครับผมอันดับต่อมาครับถ้าเกิดว่าเราใช้บริการเว็บนี้นะฮะเราอยากเติมเงินมือถือเนี่ยเราก็ยังสามารถเติมเงินมือถือจากเว็บนี้ได้อีกเหมือนกันครับกดที่ตรงนี้เลยนะฮะเติมเงินมือถือนะครับกดปุ๊บเราก็เลือกเครือข่ายเลยนะครับว่าเราจะเติมอะไรนะครับของพี่เป็นเครือข่าย AIS นะครับกดปุ๊บเลือกเครือข่ายมือถือหมายเลขโทรศัพท์นะฮะโอเคพี่ขอเบลอไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเด็กเกรียนโทรมาเกรียนนะฮะเลือกคลิกจำนวนเงินขอเติมสัก10 บาทแล้วกันนะฮะแล้วก็ฉันไม่ใช่โปรแกรมกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ยืนยันครับทำรายการสำเร็จแล้วนะฮะเห็นไหมครับแค่นี้น้องๆก็สามารถเติมตังมือถือได้ผ่านทางเว็บนี้สะดวกสบายครับเอาเลยครับและอันดับต่อมานะฮะสิ่งที่พี่อยากจะนำเสนอนะครับสำหรับเว็บนี้นะฮะสิ่งที่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผมและพี่คิดว่าน้องๆอาจจะชอบนะฮะนั่นคือสุ่มของรางวัลครับตรงนี้เลยนะฮะสุ่มของรางวัลกดเข้ามาเลยจะมีทั้งสุ่มของรางวัลในเกม Free Fire สุ่มของรางวัลในเกม ROV นะฮะและแน่นอนว่าวันนี้เราจะมาสุ่มของรางวัลในเกม Free Fire ให้น้องๆดูครับกดเข้าตรงนี้เลยนะฮะมีทั้งแบบว่า Lucky Spin นะครับผมเพชร Free Fire อัตโนมัตินะครับ Lucky Spin สินค้า IT และ item code นะครับผมโยกสล็อตนะครับผมสุ่มบัตร True Money ครับแต่สำหรับพี่นะฮะวันนี้เราจะมาเอาเพชรให้ดูครับกดตรงนี้เลยสุ่มเพชร Free Fire อัตโนมัตินะครับ สุ่มของรางวัลนะฮะครั้งละ10 point นะฮะก็ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับทางด้านของ EVO นะฮะใน Free Fire ของเรานะครับผมคล้ายๆกันเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามากดสุ่มกันครับเริ่มการสุ่มตอนนี้เครดิตเหลือเท่าไหร่วะเครดิตเหลืออยู่ 120 เครดิตนะฮะโอเคได้อยู่มากดเริ่มสุ่มกันเลยครับแต่ก่อนอื่นต้องขอบอกกันนะว่าการสุ่มนะครับผม Lucky Spin สุ่มเพชร Free Fire เนี่ยมันมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะฮะเพราะงั้นแล้วน้องๆก็อย่าซีเรียสนะครับสำหรับใครอยากใช้บริการก็มาใช้กันได้เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูซิว่าพี่จะได้หรือเปล่านะฮะกดเริ่มสุ่มกันเลยปึ๊บ ก็อย่างว่านะครับรอบแรกไม่ได้นะฮะมันมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะทุกคนครับ มารอลุ้นดูซิว่าพี่จะได้หรือไม่ได้นะฮะรอลุ้นกัน โอเครอบแรกนะฮะได้เครดิตคืนมา3เครดิตครับเสียไป10ได้คืนมา3โอเคก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะฮะไปกันต่อครับ ไม่ได้เพชรได้เครดิตก็ยังดีวะเอาไปเติมได้นะครับผมคุณได้รับ42เครดิต <laughs> เพชรออกยากนะฮะแต่อย่างน้อยได้เครดิตกลับคืนมาก็ยังดีครับไปกันต่อฮะ เฮ้ย เสียงในเกมดังแบบนี้โอ้พี่สุ่มได้ 1,800 เพชรครับทุกคนครับ จู่ๆในเกมก็ได้ของรางวัลเฉยเลย เห็นไหมฮะเพชรเข้ามาเลยครับ 1,876 เพชรครับผมเอาเลยครับทั้งหมดที่สุ่มได้นะฮะคือ 2,126 เพชรนะฮะจริงๆเนี่ยมันก็มีสุ่มไม่ได้หลายตานะฮะก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมต้องเข้าใจด้วยนะฮะ เอาเลยครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะมาใช้บริการเว็บ Playzone นะครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้นะฮะสะดวกสบายมากครับสำหรับใครนะฮะที่ไม่อยากเดินไปตู้บุญเติมนะฮะไม่อยากเดินไปซื้อบัตรเกรน่าที่เซเว่นหรือว่าไม่อยากที่จะเติมเพชรผ่านทางพวกเพจ Facebook ที่เขารับเติมเพชรนะฮะก็สามารถมาใช้บริการเว็บนี้ได้ครับผมสำหรับใครอยากใช้นะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ของเว็บ Playzone เนี่ยไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม